ข้าวหอมมะลิอินทรีย์ทุ่งกุลา จังหวัดยโสธร ปลูกขายปีต่อปี มุ่งทำตลาดต่างประเทศต่อเนื่อง จังหวัดยโสธร เป็นพื้นที่ที่มีสภาพภูมิประเทศและภูมิอากาศที่เหมาะแก่การทำการเกษตร โดยเฉพาะการทำนาข้าวเกษตรอินทรีย์ ซึ่งเกิดการรวมตัวกันอย่างเข้มแข็งของชาวนาจังหวัดยโสธร ผลิตข้าวหอมมะลิอินทรีย์ทุ่งกุลา จนได้รับการขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ GI คือเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนเกษตรกรรมยั่งยืน น้ำอ้อม ตำบลน้ำอ้อม อำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธร ภายใต้ชื่อ ขวัญน้ำอ้อม ที่สามารถผลิตข้าวเกษตรอินทรีย์ จนเป็นที่ยอมรับของผู้บริโภคทั้งในและต่างประเทศ
ของน้ำอ้อมเนี่ยเราตั้งแต่ในเรื่องของการ ตรวจรับรองคุณภาพคือตรวจ DNA ข้าวนะคะเพื่อรับรองเพื่อที่จะขอตารวงข้าวของกรมการค้าต่างประเทศตรงนั้นเราก็ช่วยดูแลอยู่ แล้วก็เรื่องของให้คำแนะนำเรื่องของการพาออกตลาดนะคะ โดยเฉพาะตลาดที่เป็นระดับ ประเทศ
การผลิตข้าวในปัจจุบันมีข้าวเปลือกอินทรีย์อยู่ราว 4,000 ถึง 5,000 ตันต่อปี และเป็นการผลิตตามออเดอร์ ที่นี่จึงไม่เคยประสบปัญหาเรื่องข้าวค้างสต็อก ส่วนผลิตภัณฑ์เด่นต้องยกให้กับข้าวหอมมะลิอินทรีย์ในเขตทุ่งกุลาร้องไห้ จังหวัดยโสธร ซึ่งส่งออกไปต่างประเทศเป็นหลักกว่า 80%
ไม่ว่าจะเป็นข้าวอินทรีย์ที่เราผลิตในทุ่งกุลาร้องไห้ แล้วก็ข้าวแดง ข้าวมะลินิล ข้าวชัยนาทก็มีข้าวเหนียว มันบอกถึงคุณภาพของพื้นที่ คุณภาพของข้าว คุณภาพของคนที่ทำในแวดวงนี้ แล้วก็คุณภาพการตรวจรับรองที่ได้รับรองมาตรฐานด้วยครับ